ที่กีฬาโอลิมปิกไม่ว่าใครจะรวยหรือจน พวกเขาก็สามารถเป็นนักกีฬาได้โถลูเซียผู้น่าสงสาร เธอแต่จนมากเลย จนขนาดที่ว่าจะต้องไปผิงไฟแถวกองขยะเลยล่ะ มีอะไรนะแถวเนี้ย อ่าน magazine ดีกว่า รูปร่างดูดีจังเลยอ่ะ หรือว่าฉันควรจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิกดูนะหาการแข่งขันโอลิมปิกกำลังจะเริ่มแล้วเหรอเนี่ย ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว สงสัยจะต้องหาผ้าแถวนี้เพื่อทำเป็นชุดของฉันน่ะ นำถุงที่ไม่ใช้แล้วแบบนี้มาทำเป็นชุดกันดีกว่า ทำเป็น bodysuit
อะฮะ
จากนั้นก็ทำแขนเสื้อด้วยถุงขยะ จากนั้นก็ตัดเศษโฟมแบบนี้ออกมาเป็นวงกลม ตรงนี้จะเอาไว้เป็นที่กันเข่า แล้วก็พันด้วยถุงขยะ ถึงจะจนแต่ความปลอดภัยก็ต้องอันดับหนึ่ง จากนั้นเอาผ้ามาแบบนี้เพื่อทำเป็นรองเท้า แล้วเราก็จะใช้ริบบิ้นพลาสติกเพื่อหุ้มเท้าให้แน่น และนี่เป็นชุดราคาถูกสำหรับยิมนาสติกของเรา แต่ส่วนต่างๆแบบนี้เพื่อทำเป็นกระเป๋าสีทอง จากนั้นก็เย็บ แล้วก็ติดเพชรลงไปตรงตะเข็บ จากนั้นก็ติดโลโก้ Dolce & Gabbana แล้วเราก็จะติดที่จับ จากนั้นก็สายห้อย ตกแต่งด้วยเพชรเม็ดใหญ่ กระเป๋าเนี้ยใส่ของอะไรอะไรก็ได้ ใส่รองเท้า ใส่เครื่องสำอาง ใส่กระจก ซู นี่เธอแน่ใจเหรอ เออใช่ ฉันลืมน้ำหอมไปเลยอะเดี๋ยวฉันขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะ วันนี้ฉันจะได้เป็นดวงดาวเด่นในโรงยิมเลยล่ะ ตอนที่ซูเดินเข้ามา คนในยิมก็ต้องร้องว้าว เธอเปลี่ยนไปใส่รองเท้าส้นสูง ไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบเหรอ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อออกกำลังกายซะหน่อย แล้วเธอมาทำอะไรอ่ะ นั่นสิแปลกนะอ๋อ เธอมาที่นี่เพื่อเสริมสวยหรอกเหรอเนี่ย ฉันพร้อมที่จะ train แล้ว ดูเหมือนว่าจะมีคนวางบาร์ตัวนี้ไม่ถูกนะอ๋อระวังนะซู เฮ้ย มันหนักเกินไปอะ คุณจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยออกกำลังกายด้วยรองเท้าส้นสูงเนี่ยนะ นี่คุณคะ ถ้าคุณไม่ใช่ beauty blogger แล้วก็ อย่าบังอาจมาบอกฉันดีกว่าว่าคุณใส่อะไรอะ ทาโฟมให้เป็นสีดำ เราจะนำแผ่นโฟมที่เป็นเม็ดแบบนี้มา จากนั้นก็เอาห่อไว้ที่แผ่นโฟม ปักหลอดลงไปเพื่อเป็นบาร์โหน แล้วก็ใส่บาร์ลงไปอีกเพื่อรับน้ำหนัก จากนั้นเราจะพันเชือกตรงรอยต่อ แล้วก็ระบายรายละเอียดอีกหน่อยด้วยสีดำ บาร์โหนสำหรับ training เสร็จแล้ว วันนี้โรงยิมของเราคนเยอะจริงๆเลย ว้าว ลูกค้าเยอะจริงๆอ่ะ สวัสดีค่ะ พอดีว่าฉันมีบัตรสมาชิกของที่นี่ คุณช่วยลงฉันเป็นสมาชิกที่นี่ได้ไหมคะ ขอเช็คก่อนนะคะ รู้สึกว่าบัตรเนี้ยมันจะหมดอายุเมื่อปีที่แล้วแล้วนะคะเนี่ย โธ่ฉันอุตส่าห์หวังมากเลยอะโทษทีค่ะฉันช่วยไม่ได้หรอก ทำไมชีวิตฉันต้องเป็นแบบนี้แค่ออกกำลังกายยังไม่ได้เลยแต่ว่าฉันจะยอมแพ้แค่นี้ไม่ได้ ไงเจ้าหนูน้อยดูสิว่าฉันเจออะไรที่ถังขยะบาร์โหนไง ฉันซ้อมเองที่บ้านก็ได้ พวกยิมนั่นน่ะไร้สาระจะตายไปฉันไม่สนหรอก คลุมลูกปัดเม็ดใหญ่ด้วยดินเบา จากนั้นเราก็จะทาสีทองลงไปแล้วเราก็จะเขียนน้ำหนักของลูกตุ้มนี้ 20 กิโลกรัมและทอง 14 กะรัต เราจะมาทำบาร์ขนาดเล็กกันเสียบไม้จิ้มฟันเข้ากับลูกปัด แล้วก็ย้อมให้เป็นสีทอง โรย glitter ทองคำแท่งแบบนี้สามารถทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงได้จริงเหรอ และสำหรับคนรวยก็ต้องยกน้ำหนักด้วยทองรู้สึกว่าจะแปลกไปแฮะนี่หรือว่ามีคนกำลังจะพยายามทำให้ฉันอายอยู่นะนี่คุณอย่าไร้สาระนะรองเท้าของคุณนั่นแหละที่มันไม่ถูกต้องนะฮะ เอองั้นเหรองั้นฉันจะกลับบ้านเลยก็แล้วกัน โอ้ยเท้าฉันเจ็บไปหมดเลยทีนี้ฉันก็เดินไม่ได้แล้วนะสิฉันว่าผู้ชายเมื่อกี้เขาพูดถูกนะอ๋อใช่จริงด้วยงั้นเครื่องสำอางพวกนี้ก็ไม่ใช้แล้วเราจะต้องใช้ของใหม่ผ้าเช็ดเหงื่อน้ำแล้วก็รองเท้าดีๆนำสลิงมาแบบนี้เพื่อเราจะทำเป็นขวดน้ำตัดปลายออก แล้วก็ลบมาตรวัด จากนั้นก็ตัดครึ่งแล้วเราก็จะหยอดกาวร้อนเพื่อให้มันปิด จากนั้นก็ใส่น้ำสีฟ้าลงไป ดินเบาสีฟ้าจะกลายเป็นฝาขวด แล้วก็ติดโลโก้ลงไปนี่จะเป็นขวดน้ำบริสุทธิ์ แปรงสีฟันเนี้ยไม่ใช้แล้วมาทำอะไรนะอ๋อใช่ถ้าเกิดว่าเรากลับด้านแบบนี้มันจะกลายเป็นม็อบถูพื้นไงจากนั้นเราก็จะติดไม้แล้วก็พันเชือกลงไปเลยนำขวดน้ำมาพันแบบนี้เราจะได้ทำเป็นเวทยกน้ำหนักไงแค่ต้องทำให้น้ำหนักมันเท่ากันก็ได้แล้ว เจ้าหมาวันนี้ดูซนเชียวนะเจ้าเนี่ยวิ่งแล้วก็ทำของแตกเต็มไปหมดเลยอะน้ำในเจกันหกหมดแล้วเฮ้ยฉันต้องเก็บกวาดก่อนแล้วล่ะเดี๋ยวบ้านจะผุพังไปมากกว่านี้นะ
อะฮะ
เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลย ลูซี่น้ำดื่มของเธออร่อยมาก น้ำกับไม้ถูเนี่ยมันสามารถเป็นที่ยกน้ำหนักได้นี่นะทีนี้ฉันก็สามารถออกกำลังกายที่บ้านได้ ลูซี่ออกมาออกกำลังกายนอกบ้านที่สวนสาธารณะ ที่นี่สดชื่นจังเลยเนอะ บังเอิญว่าซูเดินผ่านมา <laughs> คนจน ทำสควอตที่มานั่งเนี่ยนะ <laughs> คนรวยอย่างฉันต้องไปทำ squat ที่ในยิม อ้าววันนี้รู้สึกว่าเธอจะแต่งตัวมาเป๊ะเหมือนเคย คุณเนี่ยเอาจริงเอาจังขึ้นแล้วนะ งั้นเรามาเริ่มออกกำลังกายเลยนะครับ แล้วบาร์ไหนสำหรับฉันน่ะ ไม่ครับไม่ ตอนแรกเนี่ยเราจะต้องวอร์มร่างกายให้ร่างกายชินกับการเคลื่อนไหวก่อนนะครับเอาล่ะ cardio แบบนี้จะทำให้คุณวอร์มร่างกายได้ดีเลย ค่อยๆเดินนะค่อยๆ ทีนี้วิ่งเลยวิ่ง แล้วเราก็ถึงไปยกน้ำหนักได้ อันนี้มันหนักแล้วใช่ไหมครับ หนักสำหรับคุณแล้วล่ะ ค่อยๆบังคับมานะ ระวังด้วยนะครับ ยากจริงๆเลย ถ้าเกิดว่ามีตะข่ายพลาสติกแบบนี้เอามาทำชิ้นนี้ได้นะ ตัดแบบนี้แล้วก็ร้อยเชือก จากนั้นก็ร้อยอีกอันนึง แล้วก็ทำลูกบอลจากเทปโอ้เบาจัง จากนั้นก็เอาถุงพลาสติกมาเพื่อเราจะทำเป็นริบบิ้นยิมนาสติก ถ้าเราติดไม้ไว้มันก็จะง่ายต่อการเคลื่อนไหว สู้เขานะนักยิมนาสติก เธอทำได้ ฉันไม่ได้ลืมอะไรแล้วใช่ไหมอุปกรณ์ของฉันอยู่ในกล่องนี่นา เออใช่ นี่คือริบบิ้นแล้วก็ลูกบอลของฉันดีจริงๆเลยที่กระเป๋าเนี่ยมันยืดได้ ฉันสามารถใส่ของอะไรเยอะเลย ลูซี่เก็บของแล้วเรียบร้อย เธอจะมุ่งหน้าไปที่สนามกีฬา ตัดแผ่นสไตโรโฟมหนาออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ จากนั้นก็ทาสีทองลงไป บล็อกแบบนี้เหมือนกันเป๊ะเลย สวยอะจากนั้นเราก็จะตัดกรอบรูปออกมานำมาเป็นฐานแบบนี้ จากนั้นก็ทากาวมาให้มันหลุดออกจากกัน จากนั้นก็ทาสีเทา แล้วก็เอาบล็อกใส่เข้าไป แล้วใส่ยางมัดผมตรงนั้น ทีนี้เราก็ร้อยเข้ากับหลอดแบบนี้ วางที่จับไว้ด้านบน แล้วตกแต่งเครื่องออกกำลังกายของเราด้วยลูกปัด ทุกอย่างเนี่ยเป็นทองไปหมดเลย และตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งสำหรับสาวรวยของเรา เอาละครับ session ใหม่ของเราวันนี้เราจะมาออกกำลังกายแขนและขากันนะครับ ฉันรู้สึกว่าการออกกำลังกายนี่มัน ง่ายขึ้นแล้ว ดีมากครับดี งั้นเรามาแยกแขนกันเลยดีกว่านะครับแม่คุณเนี่ยเก่งจริงๆเลย ผมจะส่งคุณไปกีฬาโอลิมปิกเร็วๆนี้เลย เอ้านี่ฝาปากกาใครเอ่ย งั้นก็ดีเลย เราจะมาทำแก้วสมูทตี้ ตัดเอาแบบนี้ แล้วก็หยอดกาวร้อน สลามสีฟ้าแบบนี้เป็นสมูทตี้ของเราได้ สมูทตี้สูตรโปรตีนสูงแบบนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการ จากนั้นก็ตัดไส้ปากกา เสียบหลอดแบบนี้จะได้ดื่มง่ายๆไง สมูทตี้ของเราน่ะอร่อยแล้วก็ healthy สุดๆ ของดีแบบนี้ดื่มเยอะๆนะ ช่วงสุดท้ายของการ train นั้นลูซี่น่ะออกกำลังกายเยอะมากๆ โอ้โห เธอจำได้ยังไงกันเนี่ย หลังจากที่ได้แสดงโชว์ความสามารถของเธอแล้ว เธอก็ต้องเติมพลังด้วยสมูทตี้ที่เต็มไปด้วยโปรตีน ตัดกระดาษโฟมให้เป็นช็อกโกแลตแบบนี้แล้วก็ห่อด้วยฟอยล์ ติดโลโก้ลงไป จากนั้นเราก็จะใส่คริสตัลโปรตีนลงไปในขวดแก้ว แล้วก็ปิดฝาเลย เสร็จแล้วล่ะ เราจะต้องออกต่ออีกนานแค่ไหนกันเนี่ย ฉันขอกินอะไรหน่อยแล้วกันนะคะหิวจะตายอยู่แล้ว รู้หรือเปล่าว่าฉันอยากจะไปกีฬาโอลิมปิกมากๆเลย เป็นกีฬาที่ยิ่งใหญ่4 ปีมีครั้งเดียวเองอะฉันจะพลาดได้ยังไง ตัดตรงห่วงของกระดิ่งออก แล้วหัวปากกาแบบนี้ดูเหมือนถ้วยรางวัลเลย จากนั้นเราก็จะติดลงไปให้เหมือนถ้วยรางวัลจริงๆ จากนั้นเราก็จะเอาหุ่นมาแบบนี้ แล้วเราก็จะติดสายลวดลงไป ทาทุกอย่างให้เป็นสีทอง ถ้วยรางวัลจะเป็นของผู้ชนะ การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้ว ลูซี่ ฉันว่าเธอทำได้ ดูสิ เธอฝึกซ้อมมาอย่างหนักเลยทุกท่วงท่าของเธอต่างเรียกเสียงเชียร์ แล้วเธอก็ได้คะแนนเต็มจากคณะกรรมการ อันนี้ของฉันเหรอคะ ใช่ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ คุณจะได้กลายเป็นนักโอลิมปิกจิมนาสติกแล้ว โอ้เธอนั่นเอง ยินดีด้วยนะ เหรียญเก่าๆแบบนี้จะกลายเป็นเหรียญรางวัลได้นะ เพียงแค่ทาสีเงิน สีทอง แล้วก็สีบลอนซ์ลงไป ทุกเหรียญจะมีริบบิ้นด้วยนะ สอดเข้าไปเลย เหรียญรางวัลสำหรับการแข่งขัน3ระดับพร้อมแล้ว เสียงเชียร์ต่างดังกึกก้อง เพราะว่าฝูงชนเนี่ยไม่เชื่อว่าสาวไฮโซแบบนี้จะสามารถยกน้ำหนัก 40 กิโลกรัมได้ ว้าว เธอนี่แข็งแกร่งจังเลย โอ้โห เธอทำได้ เฮ้ย จะเป็นห่วงเธอจะแย่เลย แต่เธอก็ชนะรางวัลนี้ ว้าว อันดับหนึ่งซะด้วยสิ <laughs> ฉันชนะแล้ว การแข่งขันโอลิมปิกอันทรงเกียรติของเราก็ได้จบลงแล้วค่ะ ซูและลูซี่ก็ได้กลายเป็นนักกีฬาชื่อดัง